โซเดียมมันอยู่ในอาหารรอบตัวเราเยอะมากกว่าที่คิด คือหลายคนอาจจะระวังแค่อาหารเค็มๆ ใช่ปะ แบบไม่เติมเกลือเพิ่มก็คิดว่าพอแล้ว แต่จริงๆ โซเดียมมันแฝงอยู่ในอาหารเยอะแยะไปหมด ไม่ใช่แค่เกลือที่เราใส่โรยเลยด้วย คงเพราะงี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เลยทำให้คนไทยเรากินโซเดียมเกินจำเป็นไปเยอะเลย เกินไปตั้ง 2-3 เท่าจากที่ควรได้รับนะ องค์การอนามัยโลกบอกว่าไม่ควรกินเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน แต่รู้ไหม คนไทยเฉลี่ยกินกันไป 3,636 มิลลิกรัมต่อวัน เกือบ 2 เท่าเลยนะ ทั้งที่จริงอ่ะ ร่างกายเราต้องการมันนิดเดียวจริงๆ แค่วันละ 400 ถึง 1,475 มิลลิกรัมเอง นิดเดียวจริงๆ เพื่อช่วยคุมสมดุลน้ำในร่างกาย ช่วยกล้ามเนื้อกับเส้นประสาททำงานได้ดี แล้วก็คุมความดันให้ปกติ ที่พีคกว่านั้นคือโซเดียมมันไม่ได้อยู่แค่อาหารเค็มๆ อย่างเดียวไง เบเกอรี่ ขนมปัง น้ำผลไม้กล่อง หรือแม้แต่น้ำอัดลม พวกนี้มีโซเดียมเหมือนกัน เพราะมีส่วนผสมของเบกกิ้งโซดาเอย สารกันบูดเอย หรือวัตถุเจือปนอื่นๆ ที่มีโซเดียมอยู่ด้วย เพราะงั้นถึงจะไม่เค็ม ไม่เติมเกลือ ก็เจอโซเดียมในอาหารได้